ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากสิงคโปร์ เราได้ยินคำว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์เนี่ยมาก็เยอะแล้วแล้วก็หลายเจ้าแล้วนี่เป็นอีกเจ้าหนึ่งซึ่งครั้งนี้มาสอนอย่างละเอียดเลยจริงๆแล้วผมมีความรู้สึกจริงๆเลยนะว่าเวลาทำข้าวมันไก่ผู้ชำนาญการของผมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วผมไม่กลัวใครถ้าเรื่องข้าวมันไก่เขาสามารถบอกได้อะไรเป็นอะไร
อ่า ครับ
ครับ
ยังไงได้แต่วันนี้ที่เห็นเครื่องคราวต่างๆของเขาทั้งหมดนะอาจารย์ครับอาจารย์ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับ โอ้ยแต่อาจารย์คอเอียงเลยอาจารย์คอเอียงเลยเหรอครับ
รู้สึกว่าเขาตั้งใจนะ
ใช่
รู้สึกเขาตั้งใจแล้วบอกเลยว่าคุณผู้ชมว่า ข้าวมันไก่เนี่ยพูดตรงๆว่า ถ้าหลายคนก็บอกว่ามันเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด
ใช่
ก็หมายว่าแบบไวๆมาถึงปุ๊บกินไป
ปั๊บเสร็จ
แต่ หนูบอกเลยว่าถ้าคนไม่ใส่ใจเนี่ย ไม่อร่อย
อร่อยยาก
อร่อยยากจริงๆจริงครับ
ข้าวมันไก่ทำอร่อยยากแต่เจ้านี้อร่อยอร่อยจนได้ออกครัวคุณต๋อยขอฉัน เรียกว่าขอให้ท่านผู้ชมได้ลองดูไปก่อนแล้วก็วิธีการเขามันเป็นยังไง
ใช่
ครับ
เพราะมันละเอียดจริงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอิน็อกทิโอซึ่งเป็นคนสิงคโปร์นะฮะเจ้าของร้านเลยนะฮะร้านชื่อว่า
ครับ
FATT CHICKEN ครับคุณอิน็อกครับ อิน็อกสวัสดีครับ
น้องสวัสดีครับ
อิน็อกมาอยู่เมืองไทยนานแล้วเหรอถึงได้พูดไทยได้
อยู่เมืองไทยตอนนี้ประมาณ 4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วพูดได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วมีแฟนเป็นคนไทยประมาณ 8 ปีแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
เรียนจากแฟนมาก่อนก่อน
เขาเสียดุลให้กับประเทศไทยก่อน
มาเมืองไทยครับ
เสียดุลให้เมืองไทย
ให้เมืองไทยก่อน
อ๋อ ที่มีแฟนเนี่ยเราไปจีบเขาหรือเขามาจีบเรา
เราไปจีบเขาครับแน่นอนครับ
อ๋อ แฟนเราสวยไหม
น่ารักดีครับ
โอ้ยนี่คือการทดลองว่าภาษาไทยแน่นขนาดไหนแน่นอันนี้จะคำนี้จะเป็นการพิสูจน์เลยว่าแน่นหรือไม่แน่นจริงว่าเป็นคนไทยแล้วหรือยังกลัวแฟนไหมกลัวเมียไหม
ใช่ ครับ
กลัวแฟนครับ
นี่ ไทยแท้ไทยแท้
อันนี้ไทยแท้แล้วอันนี้ไม่ใช่สิงคโปร์แล้วอันนี้ไทยแล้ว
อันนี้เริ่มไทยแท้แล้วฮะคือ
อันนี้เริ่มแบบว่าเสียดุลให้ประเทศไทยเกือบ 100% แล้ว
โอ้ยร้อยเลยฮะถ้าเกิดกลัวเมียอีน้องครับถามนิดนึงฮะร้านของเราชื่อว่า
เกือบร้อยแล้ว
FATT CHICKEN มันมีความหมายว่าอย่างไง FATT คำนี้
ฟัดก็คือถ้าเป็นภาษากวางตุ้งก็จะเป็นเหมือนรวยๆเฮงๆนะครับ
อ๋
อ๋อโดยรวยเฮง
ใช่ครับ
อ
เฮง
ครับผมก็จะเป็นเหมือนฟัดเหมือนช่วงตรุษจีนเราจะบอกว่าเราจะพูดว่ากองเหตุฟัดฉ่อย
เข้าใจละ อ๋อ
นะ
อ๋อ
ครับก็คือภาษาจีนกลางก็จะเป็นกองสีฟ้าชัยก็เหมือนแบบให้ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับครับผม
เฮงเฮงรวยรวย ฟัดคืออันนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไทยเราก็รู้สึกว่าหยิบน่องไก่มาแล้วฟัดเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้หิวอันนี้หิว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันข้าวมันไก่ฮะข้าวมันไก่ไม่ได้มีการหยิบขนาดนั้นนะ
ครับ
นี่มันคือข้าวมันไก่สิงคโปร์ท่านผู้ชมและวิธีในการทำและเรื่องราวต่างๆเป็นแบบนั้นเลยจริงๆแต่ถ้าเกิดท่านอยากจะไปทานที่ร้านเขาต้องรู้ซะก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนครับ FATT CHICKEN
FATT Chicken ตอนนี้มี 2 สาขาครับ
ครับ
สาขาแรกก็คืออยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับชั้น 3 ครับผม
ครับ
แล้วก็สาขาที่ 2 ก็จะเป็นเดอะมอลล์งามวงวานครับที่ชั้น
ครับ
5 ครับ
เราขายอะไรบ้างครับ
เราขาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจีนนะครับ ก็คือมีข้าวมันไก่ ต้มกับข้าวมันไก่ทอดเป็นหลักครับผม
อ๋อ
แล้วก็จะมีอาหารสิงคโปร์ด้วยที่เป็นอย่างเช่นเป็นบักกุเตนะครับจะมีข้าวหม้อดินสไตล์กวางตุ้งนะครับสไตล์ฮ่องกงครับแล้วจะมีข้าวหยกด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมี จานเล็กต่างๆที่เป็นแบบเหมือน appetizer ที่เป็นขนมผักกาด
ครับ
ครับ
อ่าแบบเหมือน
คือขายอาหาร
ก็คือเป็นอาหารจีนฝั่งกิน
กินง่ายๆทุก
ครับ
ง่าย
อย่างที่มีเลยแต่วันนี้เราจะมาสอนทำข้าวมันไก่สิงคโปร์จาก
ผมครับ
FATT CHICKEN ครับ นี่คือร้านของเขาที่อันนี้ร้านที่
เซ็นทรัลเวิลด์ครับอันนี้เป็นสาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ครับอยู่ชั้น 3 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ชั้น3 ครับ
ชั้น 3 นี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะรูปร่างหน้าตานี่เครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
อันนี้น้ำต้มจากน้ำเปล่าครับก็อันนี้จะเป็นน้ำต้มไก่ครับแล้วก็เราใส่ขิงลงไปนะครับ
น้ำเปล่า ใส่ขิงลงไป
จะมีความหอมแล้วใบเตยครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกระเทียมอันนี้เป็นกระเทียมจีนครับ
กระเทียมจีน ครับผม
ครับแล้วก็เอาต้นหอมใส่ลงไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับแล้วเราจะต้มน้ำให้เดือดนะครับ
ครับ
แล้วไก่ทั้งตัวเราจะ ตอนนี้เราจะลวกก่อนครับให้หนังมันแน่น
เขาลวก 5 ครั้งนะท่านผู้ชมจุ่มอย่างเงี้ย5ครั้งนะ1
ค่อยๆ
2 3 4 5 ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแล้วก็ค่อยต้ม30 นาทีนะครับ
แล้วค่อยต้มต่ออีก30นาทีครับผม
ครับแล้วหลังจากที่ต้มเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะ ปิดไฟดับไฟแล้วก็แช่อีก 30 นาที
ให้อยู่อีก 30 นาทีหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยถึงเอามาน็อกน้ำแข็งนะไม่ใช่น้ำเย็นนะตัวน้ำแข็งเลยน็อกทิ้งไว้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ น้ำแข็ง ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้จะเป็นสำหรับข้าวมันครับ
คราวนี้ ครับ
ก็จะมีน้ำมันไก่ครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ขิงลงไป ขิงก่อนนะครับเพราะว่าขิงจะใช้เวลานานกว่ากระเทียมนะครับ
ครับ เอาน้ำมันไก่เนี่ยทอดขิงเนี่ยว่าง่ายๆแล้วเอากระเทียมซึ่งมีกระเทียมไทยและกระเทียมจีน 2 อย่างเลย
ก็คือ ใช่ครับ ไทยกับกระเทียมจีนแล้วผสมกันใช่ครับ
แล้วใส่ใบเตยลงไปด้วย
แล้วก็เอาไปเจียวแล้วก็ใช่ใส่ใบเตยลงไปด้วย
นี่ มันหอมแบบไม่ต้องพูดเลยฮะมันหอมครบถ้วน
ครับแล้วก็อันนี้ที่เป็น
ข้าวสารที่ซาวไว้แล้ว
ข้าวสารที่ใช่ครับ
ครับผม
เราจะใส่น้ำสต๊อกลงไปน้ำที่เราเอาไปต้มไก่นะครับลงไป
ใส่ น้ำสต๊อก อ๋อน้ำสต๊อกไก่นั่นเองแล้วก็ใส่เมื่อกี้เครื่องลงไป
นะครับ ที่ใช่ครับ
นี่
เครื่องกับน้ำมันไก่ลงไปนะครับแล้วก็หู40นาที
ครับ หุงข้าว40นาทีครับ
นะครับ ครับผม
คราวนี้
อันนี้เป็นน้ำราดไก่ครับที่เป็นซีอิ๊ว
ครับ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแล้วก็มี
เหล้าจีน
เหล้าจีนซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาว
ครับผม
ครับ
และสุดท้ายจะเป็นน้ำมันงาครับ
ครับผม
อันนี้จะเอาไปต้มให้
นี่ครับ ครับ
แอลกอฮอล์จากเหล้าจีนไทย
มันระเหยไปครับผม
นะครับ ครับ
นี่
อ่ะโอเคแล้วไก่ต้มเสร็จแล้วตอนนี้ไก่ก็จะเป็นอุณหภูมิห้องเนาะ
คราวนี้ ครับ
เราจะเอาไปสับ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เอาน้ำราด
น้ำราดไก่ที่ทำเมื่อกี้
ใช่ครับราดลงไปแล้วก็เสิร์ฟกับข้าวมันครับ
ราดลงไป ข้าวที่หุงไว้
ครับ
ครับนี่ครับ
น้ำซุปอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปที่มาจากน้ำต้มไก่ครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วสำหรับสิงคโปร์จะมี2น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มแดงกับน้ำจิ้ม ขิงนะครับ
ละ
แต่สำหรับไทยก็จะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวให้ด้วยนะครับ
โอ้โห3อย่างเพราะฉะนั้นนี่คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ
ผมว่าวิธีกินเขาสนุกแน่
ท่านผู้ชมลองดูจากที่เขาทำทั้งหมดแล้วท่านจะเห็นเลยนะมันวิธีการเวลาจะทำให้ข้าวมันไก่อันนึงเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเป็นข้าวมันไก่ที่ชื่อว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์จริงๆมันมีขั้นตอนจริงๆคือไก่ที่เอามาก่อนไก่นี่เลือกไก่แบบไหนยังไงครับ
อันนี้ตอนนี้เราใช้ไก่เนื้อนะครับแต่
ครับไก่ตอนซึ่งเป็นไก่ตอน
ไม่ได้เป็นไก่ตอนครับแต่บางร้านที่สิงคโปร์ก็จะใช้ไก่ตอนครับครับผมแต่ของ
อ๋อเป็น อ๋อแต่ของเราเป็นไก่เนื้อ
ครับผมของเราก็จะเป็นไก่เนื้อแล้วก็ที่เป็นน้ำหนักก็สำคัญเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
ซึ่งของเราก็จะเป็นตัวละประมาณ 2.5 โลครับ
2.5 กิโลกรัมนะครับเวลาต้มไก่เนี่ยใช้เวลาและใช้ความร้อนที่พอเหมาะจริงๆมันถึงจะออกมาเป็นอย่างที่พูดเมื่อกี้ไอการที่จุ่ม5
ครับผม ครับ ครับแล้วก็เวลาด้วยครับ
นาทีนะไอ้5 หน5 หนไม่ 5 นาที
ครับ ครับ
มัน
ทำให้หนังมันเด้ง
หนังมันตึงซะก่อนแล้วถึงจะเอาไปต้ม30
ครับ
นาทีพอต้มเสร็จแล้วก็ยังปล่อยทิ้งไว้อีก30
ครับ
นาทีก่อน
ครับอันนั้นก็จะเราเรียกว่าเป็นการทำอาหารเราเรียกว่าเป็นพักหรือว่าเป็น rest ก็คือมัน ถ้าคนแบบย่างเนื้อสเต็กเนื้อสเต็กก็จะเป็นอย่างนี้
เขาจะ rest มันไว้ให้มันตัวมันอะ
ครับ
กับวัตถุดิบทั้งหมดมันเข้าไปในเนื้อทั้งหมดนี่คือการ rest วัตถุดิบ
ให้ความร้อนมันเข้าไปทั่วถึงให้หมดครับผม
ครับแล้วก็ความฉ่ำของเนื้อก็จะยังอยู่
ครับ
อยู่
จะไม่ออกครับ
แต่วิธีการหุงข้าวในน้ำมันเจียวไก่เมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นนั่นนะความจริงผมว่าไม่ว่าใครทำข้าวมันไก่แบบไหนไงก็ตามวิธีหุงข้าวเมื่อสักครู่นี้ดีมากๆนะ
ใช่ฮะ
ดีมากเลยอะ
เป็นขั้นตอนที่ดีมากๆที่สิงคโปร์จริงๆเอาสิงคโปร์จริงๆก่อนเลยนะข้าวมันไก่สิงคโปร์จริงๆมันมีใบเตยหอมงี้ด้วยเหรอไม่มีใช่ไหม
ใบเตยอ๋อใบ
เตยเนี่ยเตยหอมเนี่ย เรามาใส่ที่เมืองไทยใช่ไหม
เราที่จริงๆแล้วที่สิงคโปร์ก็ใส่ใบเตยเหมือนกันครับ
ใส่ด้วยเหรอ
หา
ใช่ครับ
จริงเปล่า
ได้ด้วย
ใช่ครับ
พูดเล่นพูดจริงๆเหรอ
ครับผม พูดจริงครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ว่าจะต้มไก่หรือว่าหุงข้าวเราก็ใส่ใบเตยลงไปด้วย
อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อเพราะฉะนั้นลักษณะการเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
ครับผมครับ
ครับ
คุณอ๋อครับ
ผมชอบน้ำอันนี้เขาจังเลยอ่ะ
ครับ
น้ำดำๆอันนี้ที่อยู่ในตัว ไก่ต้มอันนี้เขาครับ
ครับ
อร่อยมากนะคุณผู้ชม เอากินแยกก่อนกินตัวข้าวกับข้าวหอมมากและไก่นะก็ไปกินแยกไก่ยังไม่โดนน้ำจิ้มเขาเลยนะนุ่มมากพอเอาไก่กับข้าวมารวมกันมันยิ่งรสชาติมันเพิ่มขึ้นอ่ะและถ้าอยากสนุกมากขึ้นให้มีรสมากขึ้นค่อยๆเติมน้ำจิ้มไล่ทีละส่วนดีมากเลย FATT Chicken อันนี้อร่อยจริงๆอร่อยมากอร่อยจริงๆ
ครับขอบคุณครับ
ครับคุณโกครับ
คือ เดี๋ยวต้องบอกว่าข้าวมันไก่ของ FATT Chicken เนี่ยคุณผู้ชม
อือหือ
เขาใส่ใจทุกรายละเอียด
อือหือ
นะฮะคือ มันเหนือตรงที่ว่า
อือหือ
น้ำจิ้มมันมีตีแบบคุณผู้ชมคุณผู้ชมชอบแบบไหนล่ะ นะฮะ จะกินแบบเต้าเจี้ยวก็มีนะฮะจะแบบ original แบบดั้งเดิมก็มี หรือ จะกินแบบน้ำจิ้มไก่ก็มีนะฮะอย่างที่พี่อ๊อฟพูดว่าคุณผู้ชม
โอ้
ซอสข้างในในจานเขาครับ
อืม
ต้มยำเนี่ยรสชาติดีมากคุณผู้ชมแล้วไก่เขาอย่างที่ ผมบอกว่า ข้าวมันไก่คนไทยที่แบบว่า ทำอร่อยๆนะ ต้องทำแบบนี้ครับคุณผู้ชมคือเนื้อหนัง texture ของหนังเวลากินข้าวมันไก่เข้าไปมันจะต้องแบบว่า ดูแบบ ดูนุ่มนวลแล้วก็แบบมันไม่ใช่เละนะคุณผู้ชมมันจะแบบหนังมันจะกรึบกรึบแล้วก็เนื้อมันจะนุ่มเพราะฉะนั้นหนูบอกเลยว่า FATT Chicken ข้าวมันไก่สิงคโปร์นี้ของเขาอร่อยจริงๆครับอยากให้เป็นตัวเลือกสำหรับข้าวมันไก่ในประเทศไทยที่ไหน
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้างนะครับขอบคุณครับอยู่ที่ไหนบ้างครับ
อยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็เดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ
ฮะ เป็นดูชั้น 3
ชั้น 3 เดอะมอลล์งามวงศ์วานชั้น
ชั้น 3
ชั้น
5 ครับ
ชั้น 5
5ใครผ่านไปผ่านมาหนูลองคุณผู้ชมลองไปกินข้าวมันไก่ร้านนี้ดูครับอร่อยครับ
อร่อยได้ใจจริงๆเลยนะฮะมัน
โหสุดยอด
ขอบคุณครับ
เป็นความสุดยอดจริงๆ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก
นะครับผมว่ามันเท่มากๆเลยสำหรับการทำงานในลักษณะนี้นะครับบอกเลยว่ามันมีไอ้นี้ด้วยนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ อันนี้ก็คือน้ำราดไก่นะครับจริงๆแล้วเราขายอันนี้เป็นขวดเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แค่แบบใช้กับไก่ต้มหรือว่าไก่ทอดอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปนึ่งปลาไม่ว่าจะปลากระพงปลาเก๋าก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นรสชาติที่มีหอม
ครับ เหรอ
เหล้าจีนกับน้ำมันงานะครับแล้วจะมีแบบพวกแบบซีอิ๊วขาวที่เราผสมเองนะครับ
อ่ะ โอ
อันนี้คือคุณปรุงไว้แล้ว
้
ครับผม
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
มา ขวดละเท่าไหร่ครับเวลาขายถัง
อันนี้คนละ250 บาทครับ
สบายเหมาะสม
โอ้เจ๋ง
จริงเหมาะสม
เป็นความ
500 ml ครับ
อร่อย
ครับผม
500 ml เป็นอะไรที่
ครับ
ผมบอกตรงมันดีจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆแล้ววิธีการทำหรืออย่างที่เห็นทั้งหมด มันสร้างความสุขให้กับเราได้จริงๆนะฮะลองไปดูทั้งสองสาขาของเขาผมไม่คิดว่าท่านผู้ชมดูเสร็จแล้วจะไปทำกินเองนะฮะไม่เชื่อว่าจะทำแต่ว่าเรา
ไปกินเขาอร่อยกว่าเยอะ
อย่างน้อยสุดเราจะรู้แล้ววิธีการเป็นยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณอีน็อกขอขอบคุณร้าน FATT Chicken ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนแต่อย่าลาเขาเด็ดขาดฮะนี่คือของดีจริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งไอ้ข้าวมันที่มันไก่ทอด
มีทั้งข้าวมันไก่ทอด
โอ้โหไก่ทอด
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอด
มันกรอบแบบนี้แล้วมันไม่ ลด ไม่เพี้ยนอ่ะไม่เพี้ยนอ่ะแบบนี้หายากครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพทำไมมันเรียกว่าปลากระพงสามน้ำ
ยกครับ
ก็มีน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อย
ทำไมอ่ะ
หนูจะบอกเป็นปลากระพงสี่น้ำ
ทำไมอ่ะ
น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม น้ำหมดแล้ว
ยำไข่แมงดาครับ
พอมันสดแล้วมันจะรู้สึกว่าอร่อยมากคุณผู้ชมพอกินแล้วเฟรช
มันเด็ดขาดจริงๆเลย
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
อ๋อแสดงว่ามันสด